สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่า เป็นการถามตอบกันระหว่างลูกศิษย์ และสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ เรื่องทำไมทำดีแล้วจึงไม่ได้ดี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทำไมทำดีแล้วจึงไม่ได้ดี อาจเป็นคำถามในใจของท่านผู้ฟังหลายๆท่าน กระผมครูกฎก็เลยหาเรื่องเล่าเรื่องนี้มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ลูกศิษย์ของสมเด็จโตได้ถามว่า กระผมอยากทราบเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะเป็นกุญแจของบุญและบาป คนที่ไม่รู้จักบุญและบาป ก็เพราะไม่รู้จักกฎแห่งกรรม บางคนไม่เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริง แล้วบางทีทำบุญกลายเป็นได้ผลบาป ทำบาปกลายเป็นผลดี ทั้งนี้เป็นเพราะว่าไม่ทราบชัดในเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นกระผมอยากให้หลวงพ่อสมเด็จ ได้โปรดขยายกฎแห่งกรรมให้กว้างขวาง ให้เป็นที่รู้จักชัดสักหน่อยครับ ว่ามีกฎอันแท้จริงอย่างไร สมเด็จโตท่านได้ตอบว่า กฎแห่งกรรมนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดมาก ก็เปรียบเสมือน หนึ่งธรรมชาติของการเติบโตของผลไม้ตามฤดูกาล กรรมที่ท่านสร้างในอดีต ย่อมนำมาสู่ปัจจุบันภพ ฉันใดก็ฉันนั้น ทีนี้ กรรมเหล่านั้นที่ท่านทำไปแล้ว แต่ท่านลืมไปเพราะอะไรเล่า เพราะว่ามนุษย์ที่ยึดว่าทำไมทำดีจึงไม่ได้ดี เพราะมนุษย์ผู้นั้นไม่ปลงในขั้นสมมุติฐานของเหตุและปัจจัย ถ้าท่านหว่านพืชชนิดใดลงพื้นดิน พืชชนิดนั้นจะขึ้นตามเหล่ากอของพืชพันธุ์นั้น กรรมใดที่ท่านสร้างมาในภพที่ท่านลืมไปแล้ว แต่กรรมนั้นยังตามเสวยตามภพชาติต่างๆอยู่ ยกตัวอย่างซึ่งเปรียบง่ายๆ สมมติว่าเมื่อสองปีก่อนท่านได้ฆ่าคนตายในที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ แล้วท่านหนีไปอยู่ที่หนองคาย เปรียบเสมือนท่านฆ่าคนตายในภพก่อน แล้วมาเกิดใหม่ในภพนี้ เรียกว่า ท่านเกิดภพนี้ทั้งที่เป็นคนเดิม คือจิตวิญญาณเดิมจากภพก่อน แต่มาอยู่ภพนี้หรือเมืองนี้ ในขณะที่ท่านหนีจากกรุงเทพหรือภพก่อน ไปอยู่หนองคาย เปรียบเสมือนภพนี้ เกิดสำนึกผิดขึ้นมาจึงถือศีลทำบุญให้ทาน เป็นมิตรกับชาวบ้านที่หนองคาย ชาวบ้านที่หนองคายก็ยกย่องสรรเสริญว่าท่าน เป็นคนดีมีศีลธรรมน่าเคารพนับถือ แต่กรรมที่ท่านได้สร้างไว้ คือฆ่าคนตายที่กรุงเทพเมื่อสองปีก่อน ชาวบ้านที่หนองคายไม่รู้กับท่านด้วย และตำรวจเปรียบเสมือนกรรม นั้นก็กำลังตามหาท่านอยู่ เปรียบเสมือนการตามของภพของกรรมไปถึงที่นั่น แม้ว่าท่านกำลังถือศีล ถืออุโบสถอยู่ในโบสถ์ หรือแม้ว่าบางคนมาบวชเป็นพระ เพื่อหนีคุกหนีตารางก็ตามที เมื่อตำรวจสืบพบตัวท่าน แม้จะอยู่ที่วัดถือศีลหรือบวชเป็นพระอยู่ ตำรวจก็จับท่านทันทีเพื่อไปลงโทษ ตามกฎหมายบ้านเมือง คนที่หนองคายแถวที่ท่านอยู่ ย่อมไม่พอใจหรือด่าทอตำรวจ ที่มาจับคนดีที่ถือศีลในอุโบสถอยู่ ก็เหมือนกรรมที่ไม่ดีที่ทำตามหน้าที่ ตามมาทันท่านตอนที่ท่านกำลังทำดี ทำให้ท่านคิดว่าทำไม ทำดีแล้วจึงไม่ได้ดี กลับพบเจอได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดี ท่านอาจลืมกรรมที่ท่านทำไว้ในภพชาติก่อน เพราะมันผ่านมาแล้ว ข้ามภพข้ามชาติมาจนจำไม่ได้ ว่าทำกรรมไม่ดีอะไรไปบ้าง จึงทำให้คิดว่า ภพนี้ชาตินี้ทำแต่ความดี แล้วทำไมไม่ได้ดี คล้ายกันกับคนทำชั่ว หรือทำไม่ดีในปัจจุบัน แต่กลับได้ดิบได้ดี เพราะภพชาติก่อน เขาเคยทำไว้ดีแล้ว กรรมนี้ตามมาทันและส่งผลให้เขาได้ดิบได้ดี แม้ในขณะปัจจุบันเขากำลังทำกรรมไม่ดีอยู่ก็ตามที เพราะเป็นกรรมคนละส่วนกับกรรมที่เขาทำดีในภพชาติก่อน ส่วนกรรมใหม่ที่เขาทำไม่ดีในขณะนี้ยังไม่ส่งผล ต้องรอให้ผลในการต่อไป เปรียบเหมือนเราเพิ่งปลูกข้าวดำนาเสร็จ จะให้กล้าในนาออกดอกออกรวงในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ ย่อมเป็นไปไม่ได้ จะต้องรอเดือน รอเวลา จนกว่าต้นกล้าจะครบกำหนดที่จะออกรวง ให้ผลผลิตเป็นเมล็ดข้าว จึงจะเก็บเกี่ยวได้ ฉันใดก็ฉันนั้น กฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกันกับกฎธรรมชาติ เช่นการปลูกพืชปลูกต้นไม้ชนิดต่างกัน ย่อมต้องจะรอการออกดอกออกผลเป็นเวลาไม่เท่ากัน ซึ่งเป็นไปตามพันธุกรรมของพืชชนิดนั้นๆ ที่จะใช้เวลาไม่เท่ากัน นานเป็นเดือน หรือนานเป็นปี จึงจะให้ผล เช่น ปลูกพริกย่อมให้ผลผลิตเร็วกว่าปลูกมะนาว ปลูกข้าวย่อมให้ผลเร็วกว่าปลูกมะพร้าวเป็นต้น เช่นเดียวกับผลของกรรมแต่ละชนิด กรรมหนักกรรมเบามีเจตนาหรือไม่เจตนาเป็นต้น จึงให้ผลกรรมหนักเบาต่างกันต่างเวลาตามเหตุและปัจจัย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งละเอียด กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งธรรมชาติ ย่อมทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ท่านสร้างกรรมดีไว้ในปัจจุบันนี้ กรรมนั้นอาจจะทำให้ท่านเสวยผลในภพอีกภพหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันเป็นกงล้อแห่งกงกรรมกงเกวียนที่จะแยกแยะออกมา ชาติไหน ชาติอะไร ชาติโน้น ชาตินี้ เป็นสิ่งยาก เพราะว่ามนุษย์เราแต่ละคนที่เกิดมาในปัจจุบันชาตินี้ เกิดมาเป็นร้อยร้อยพันพันภพชาติ เป็นกงกรรมกงเกวียนที่ทับถมทั้งดีและชั่ว โดยเจ้าตัวก็แยกแยะไม่ออก ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนหนึ่งท่าน คิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น พอตกเย็นท่านมานั่งทบทวน ท่านก็แยกแยะทบทวนไม่ค่อยออกว่า เวลาไหนท่านมีอกุศลอารมณ์ เวลาไหนมีจิตโทสะจริต เวลาไหนมีเมตตาจิต เพราะว่าการเคลื่อนไหวแห่งจิตวิญญาณนี้ เร็วยิ่งกว่าอนูปรมาณูทั้งหลายเร็วยิ่งกว่าปรอท เพราะฉะนั้นจึงแยกได้ว่า ท่านสร้างกรรมใดไว้ ท่านย่อมจะต้องเสวยกรรมนั้นในภพชาติแน่นอน สมเด็จโต พรหมรังสี ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ครูกฎหามาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หวังว่าจะเป็นกำลังใจสำหรับท่านที่กำลังปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ กำลังทำกรรมดีอยู่ หากครูกฎผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ย้ำอีกทีว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกฎขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุข ความเจริญ พบเจอแต่ความสุข พบเจอกับความสุขอันเป็นนิรันดร์ สุดท้ายนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ